บาสเกตบอล 3x3 นักเรียนชายแชมป์กีฬา 7HD ท่าข้ามพิทยาคมและเบญจมราชานุสรณ์เป็น 2 ทีมตัวแทนจากโซนภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลนะคะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ รอบรองชนะเลิศคู่แรกค่ะท่าข้ามพิทยาคมจากชลบุรีชุดสีส้มนะคะพลิกล็อกเอาชนะทีมเต็งอย่างนนทบุรีวิทยาลัย 10-7 ผ่านเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกค่ะส่วนรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะคะเบญจมราชานุสรณ์เสื้อขาวจากนนทบุรีเอาชนะสวนกุหลาบวิทยาลัย 12-6 ทำให้ท่าข้ามพิทยาคมและเบญจมราชานุสรณ์ได้เป็น2ทีมตัวแทนจากโซนภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยในวันที่ 22 มิถุนายนที่บล็อกไอสยามสแควร์ ส่วนในรอบชิงชนะเลิศเบญจมราชานุสรณ์นนทบุรีเอาชนะท่าข้ามพิทยาคม 12-7 ค่ะคว้าแชมป์โซนภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมกับรับทุนการศึกษา 10,000 บาทขณะที่ท่าข้ามพิทยาคมรองแชมป์นะคะรับทุนการศึกษา 5,000 บาทสุดสัปดาห์หน้าค่ะเตรียมเชียร์กันต่อกับรอบชิงแชมป์ภาคใต้ในวันเสาร์ที่ 14 และวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนะคะที่บลูพอร์ตหัวหินทีมใดจะเป็น 2 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยสามารถติดตามผลการแข่งขันและโปรแกรมการแข่งขันได้ที่ ch.com และรับชมการถ่ายทอดสดทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของช่อง 7HD ถ่ายทอดสดให้ชมทุกคู่ตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่ชิงชนะเลิศเลยค่ะ
จบข่าวแล้วนะคะติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครหลงเงาจันทร์เป็นรายการต่อไปนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะสานหังคิรังอัฐวดีปมุญเจควรเปล่งวาจาไพเราะและมีประโยชน์
และปิดท้ายวันนี้นะคะเกาะเว่ยโจวในเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงของจีนเป็นเกาะขนาดเล็กที่เกิดจากภูเขาไฟในทะเลตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องขยะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยือนกว่า2ล้านคนเมื่อปีที่ผ่านมานะคะจึงมีการรณรงค์ให้ขยะเป็นศูนย์นำเศษอาหารไปเป็นปุ๋ยเพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมลากันไปพร้อมภาพความสวยงามของเกาะนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ